กับเรียนสภาที่เคารพ ผมวรภพ วิริยโรจน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ก็ขออภิปรายนำเสนอร่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่ประชาชน ที่ทางตัวผมและก็คณะเป็นผู้เสนอต่อสภาแห่งนี้ครับ ก็ผมคิดว่าหลักการ นะครับในร่างนี้นะครับเป็นหลักการที่สำคัญครับก็คืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน และก็ภาคเอกชน ลดขั้นตอนธุรการครับในการประกอบธุรกิจนะครับลดต้นทุนในกิจของเอ่อที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เร่งระยะเวลาการอนุญาตครับ สุดท้ายคือสำคัญที่สุดครับคือการแก้ไขปัญหาทุจริตครับ สร้างระบบที่ไม่เอื้อให้เกิดการเรียกรับผลประโยชน์ ที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ครับ ผมขออนุญาตอาจจะอภิปรายในสาระสำคัญครับที่ร่างของผมอาจจะคล้ายๆคลึงกับร่างที่ครม.ได้เสนอมา ซึ่งแน่นอนครับเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ถ้าไล่จากเรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือการลดใบอนุญาตที่ซ้ำซ้อนครับ ตามกฎหมายเองเนี่ยก็คือกำหนดให้มีเรียกว่า super license หรือใบอนุญาตหลัก ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับภาคเอกชนประเทศไทยนะครับใครๆก็ทราบดีว่าไม่ว่าจะเปิดโรงแรมเปิดร้านอาหารเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีใบอนุญาตหลายใบที่จำเป็นต้องขอการมี super license เหล่านี้เนี่ยมันก็ช่วยภาคเอกชนนี่ครับสามารถมาขอ ใบอนุญาตหลัก และสามารถไปแทนใบอนุญาตต่างๆได้นะครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เราจำเป็นจะต้องมีร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับที่เป็นสาระที่ตรงกันในทั้งร่างของผม และก็ร่างของครม.นะครับ นอกจากนี้ครับก็จะมีเรื่องของการลด ขั้นตอนธุรการที่ซ้ำซ้อนสำหรับประชาชนครับ ไม่ว่าจะเป็นว่าการขอเอกสารที่อยู่ในครอบครองของรัฐเนี่ยจะเรียกซ้ำซ้อนไม่ได้ครับ คือท่านประธานอาจจะไม่ทราบนะครับบางทีเรายื่นไปเนี่ยบางทีหน่วยงานรัฐบอกให้ให้ไปรับรองด้วยว่าหน่วยเอกสารที่ เอกสารของราชการของหน่วยอื่นของกรมอื่นเนี่ย ให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนรับรองทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นควรจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐด้วยกัน ในการที่จะเรียกข้อมูลเอกสารระหว่างหน่วยงานนะครับไม่ให้เป็นภาระของพี่น้องประชาชน หรือแม้กระทั่งว่าขอเกินหนึ่งชุด มันก็ควรจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐหรือเปล่าที่จะต้องไปทำสำเนาอะไรเพิ่มขึ้นไปเองเพราะประชาชนเนี่ยขอเพียงแค่ยื่นแค่หนึ่งชุดเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ หรือว่าถ้ามีการยื่นเอกสารครบถ้วนแล้ว ตรวจรับภายในหนึ่งวันแล้วเนี่ย จะไม่สามารถเรียกเอกสารเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าตรวจรับรองไปแล้วอันนี้แน่นอนครับมันก็เป็นกระบวนการที่ภาคเอกชนเขาเจออยู่ก็คือ บอกว่าเอกสารไม่ครบเอกสารไม่ครบเนี่ยเรียกซ้ำซ้อนบ่อยๆนะครับเพื่ออาจจะหวังผลเพื่อเรียกมารับผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ภาคเอกชนเขาเจอกันอยู่นะครับ และการที่ให้สามารถจ่ายค่าธรรมเนียมแทนต่อใบอนุญาตได้นะครับแน่นอนครับมันก็ทำให้การขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันสะดวกขึ้น ใบอนุญาตที่ ระยะเวลาอนุญาตต่ำกว่าห้าปีกฎหมายเนี่ยก็สามารถออกพรดมาเพื่อขยายให้เป็นใบอนุญาตเนี่ยพิจารณาอายุได้ถึงห้าปีได้นะครับแน่นอนครับจะได้ไม่ต้องมาขอใบอนุญาตกันบ่อยๆไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะให้ใบอนุญาตเนี่ย หมดอายุแล้วก็ต้องมาเสียเวลามานั่งต่อใบอนุญาตแล้วก็สิ้นเปลืองการจ่ายค่าธรรมเนียมเหล่านี้นะครับก็หวังว่าอันนี้จะช่วยให้ระบบธุรการต่างๆที่ภาคเอกชนต้องเข้าไปทำเนี่ยทำได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ มีเรื่องของการเพิ่มความรวดเร็วครับในการอนุญาตครับ ก็เรื่องนี้แน่นอนก็จริงๆต้องบอกว่ามันก็จะมีข้อจำกัดที่ต้องไปพิจารณารายละเอียดอย่างระบบ fast track นะครับที่ว่าทำให้มีช่องทางเนี่ยการขออนุญาตแบบเร่งด่วน แต่แน่นอนมันก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นมา ยอมรับครับว่าเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องที่ต้องถกเถียงกันว่ามันสร้างความลักลั่นหรือไม่ แต่ผมคิดว่าการมีบัญญัติกฎหมายเพื่อรับรองกลไกเหล่านี้ไว้ ก็จะมองเป็นข้อดีที่อาจจะสามารถเปิดช่องให้บางใบอนุญาตที่มันจำเป็นต้องมีต้นทุนในการ มีภาค third party ในการออกตรวจอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้รวดเร็ว แล้วก็เป็นธรรมกับผู้ประกอบการที่ต้องการความรวดเร็วเหล่านี้ได้นะครับ มีการบอกว่า ให้ทุกๆห้าปีในการที่จะทบทวนกฎหมายนี่ครับสามารถเปลี่ยนคือจูงใจให้เปลี่ยนจากระบบอนุญาตเนี่ยเป็นระบบจดแจ้งแทน นะครับเพราะว่ามันก็ทำให้ขั้นลดขั้นตอนต่างๆของการขอใบอนุญาตเมื่อเปลี่ยนเป็นระบบจดแจ้งแทนได้มากขึ้นนะครับ สาระใหญ่ๆอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มความสะดวกในการยื่นขออนุญาตครับก็คือเราบอกว่ามี ระบบกลางครับ ที่มารวบรวมการขออนุญาตต่างๆได้นึกภาพยื่นขอโรงแรมเนี่ยก็ขอที่เดียวเลยครับว่าจะกี่ใบอนุญาตหลักใบอนุญาตรองก็กรอกที่ที่เดียวแล้วก็ใช้เอกสารชุดเดียวเนี่ยยื่นเข้าไปในระบบกลางให้ระบบต่างๆเนี่ยเขาทำหน้าที่ส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เรื่องนี้แน่นอนมันก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับภาคเอกชนต่างๆนะครับแต่ก็หวังว่าระบบกลางตรงนี้ก็คงไม่ใช่เป็นระบบใหม่เพราะว่าเราก็มีระบบ Biz Portal อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ก็จะเข้าใจว่าบัญญัติในกฎหมายเพื่อให้เป็นการรองรับเพื่อให้ใช้ Biz Portal เนี่ย ยึดโยงกับกฎหมายอื่นๆที่มีการเขียนในระดับพรบเหมือนกันได้นะครับ แล้วก็ในระบบกลางนี้เองก็กำหนดไว้ว่าให้ภาคเอกชนครับเข้ามาช่วยดำเนินการหรืออำนวยความสะดวกปรับปรุงต่างๆเนี่ยให้มันมีความรวดเร็วทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์กับเอกชนได้ดีขึ้นนะครับนี่ก็เป็นข้อดีนะครับที่ในสาระสำคัญที่ร่างครม.กับร่างที่ทางผมได้ยื่นไปเนี่ยเห็นตรงกันนะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญที่ผมอยากจะขออภิปรายเพิ่มเติม ในส่วนที่ร่างของผมเนี่ยและก็คณะได้เสนอมีแต่ร่างครม.เนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับ ผมว่าหลักการใหญ่ๆนะครับก็คือการบอกว่าใบอนุญาตเนี่ย by default หรือจุดเริ่มต้นเนี่ยครับควรจะให้มีการพิจารณาให้เสร็จสิ้นเนี่ยภายในสิบห้าวัน นะครับและเมื่อพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วก็ควรจะถือว่าเป็นการอนุมัติโดยปริยายหรือง่ายๆคือ auto approve นะครับนี่เป็นสาระสำคัญใหญ่ๆที่จริงๆแล้วผมว่ามันก็เป็นการช่วยอำนวยความสะดวกให้กับภาคเอกชนได้เป็นอย่างดีแต่ว่าแน่นอนในร่างครม.เนี่ยอาจจะพิจารณาตัดตรงนี้ออกไปนะครับคือต้องอธิบายก่อนอย่างนี้ก่อนครับเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน การกำหนดสิบห้าวันโดย default นะครับหรือโดยตั้งต้นเนี่ยครับมันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขลอยๆนะครับจริงๆเรามีพรดวิธีการบริหารบ้านเมืองที่ดีนะครับปีตั้งแต่ปีสี่หกเนี่ยมาตรายี่สิบสี่ก็เขียนไว้ว่าโดยทั่วไปเนี่ยการอนุญาตเนี่ยควรจะพิจารณาให้เสร็จสิ้นภายในสิบห้าวัน แต่แน่นอนครับบางใบอนุญาตหรือบางขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันมีเวลาระยะเวลาที่ยาวนานกว่าสิบห้าวัน ในร่างของผมเองเนี่ยก็กำหนดไว้ครับว่าใบอนุญาตใบใบไหนที่มีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องใช้เวลาพิจารณามากกว่าสิบห้าวันเนี่ยก็สามารถมาออกเป็นกฎกระทรวงยกเว้นได้ นะครับพูดง่ายๆคือโดย default ทุกใบอนุญาตเนี่ยควรจะพิจารณาสิบห้าวันในคู่มือประชาชนแต่ถ้าใบอนุญาตไหนจะมีความจำเป็นอยากได้มากกว่าสิบห้าวันก็เปิดช่องให้สามารถมาออกเป็นกฎกระทรวงเป็นข้อยกเว้นได้นะครับก็คือ default คือควรจะพิจารณาเสร็จสิ้นภายในสิบห้าวัน และแน่นอนครับเมื่อใบอนุญาตไหน กำหนดในคู่มือประชาชน สิบห้า วันแล้ว หรือกำหนดเป็น สามสิบ วัน หกสิบ วัน หรือจะ เก้าสิบ วันตามคู่มือประชาชนนะครับ เมื่อผ่านพ้นระยะเวลาที่กำหนดในคู่มือประชาชนแล้วเนี่ยก็ควรจะถือว่าเป็นการอนุญาตโดยปริยาย นะครับนี่คือจุดตั้งต้นที่ร่างที่ผมเสนอเข้าไป แต่ในเช่นเดียวกันครับใบอนุญาตไหนจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในสังคมโดยรวม ความสุขลักษณะต่างๆสมมติยกตัวอย่างเช่นอย.หรือใบอนุญาตก่อสร้างอย่างเงี้ยครับก็จะบอกว่าอาจจะไม่ควรจะ auto approve ก็สามารถออกเป็นข้อยกเว้นได้ ในร่างของผมก็เปิดช่องไว้แบบนั้นได้ แต่ที่ข้อดีของการที่จะทำให้ทุกใบอนุญาตเนี่ย default คือ สิบห้า วัน และต้อง auto approve วัตถุประสงค์หนึ่งแน่นอนครับก็คือการให้ทุกๆหน่วยงานในการออกใบอนุญาตเนี่ยครับต้องมาทบทวนครับ ว่ากระบวนการขั้นตอนการขออนุญาตต่างๆปัจจุบันเนี่ยมีความเหมาะสมหรือไม่มีความเหมาะสมตั้งแต่ว่าจำเป็นจะต้องมาเป็นใบอนุญาตหรือไม่หรือเป็นจดแจ้งแทนหรือไม่มีเลยได้ไหมมันเป็นประโยชน์กว่าสำหรับพี่น้องประชาชนมากกว่าต้นทุนอาจจะไม่คุ้มค่าสำหรับการออกใบอนุญาตหรือไม่นะครับและการกำหนดเวลาเนี่ยก็ต้องเป็นการบังคับให้ทุกๆหน่วยงานนะครับต้องมาพิจารณาทบทวนกันครับ ว่าระยะเวลาที่จะบริการพี่น้องประชาชนในการออกใบอนุญาตเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ นะครับและเมื่อกำหนดมาแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเนี่ยแหละครับที่ต้องมาจัดสรรทรัพยากรครับ ให้สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้ตามที่กำหนดไว้ในคู่มือประชาชนครับคือตามที่ได้บอกประชาชนไว้ว่าจะพิจารณาใบอนุญาตนั้นเสร็จสิ้นภายในกี่วัน นี่คือส่วนสำคัญที่ภาคเอกชนเขาต้องการครับสิ่งสำคัญที่ประชาชนเนี่ยเขาต้องการจากการบริหารบ้านเมืองที่ดีครับ คือรู้ครับวางแผนได้ว่าใบอนุญาตนี้ จะพิจารณาเสร็จสิ้นภายในกี่วัน ถ้ายังไม่เสร็จสิ้นมันก็ควรจะถือว่าเป็นการอนุญาตโดยปริยายให้ไม่ให้ข้อจำกัดหรือคอขวดของหน่วยงานรัฐเองเนี่ยมาเป็นอุปสรรคในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนครับ เพราะถ้ามันเป็นเรื่องจำเป็นมันก็เป็นหน้าที่ของรัฐในการจัดสรรทรัพยากรออกมาให้สามารถพิจารณาได้ภายในหกสิบวันหรือเก้าสิบวันก็แล้วแต่ ภาคเอกชนเขาวางแผนได้ล่วงหน้าเขาก็เข้าใจได้ว่าเก้าสิบวันเขาได้ใบอนุญาตแล้วนะเขาก็จะได้ไปดำเนินการจ้างคนทำเรื่องอื่นตามต่อเนื่องตามมาดีกว่าที่ว่าต้องมารอหน่วยงานรัฐพิจารณาเสร็จไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่ามีข้อจำกัดมีข้อติดขัดคนไม่พองบไม่มาอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยเป็นอุปสรรคของรัฐ ที่ทำให้ภาคเอกชนนะครับไม่สามารถทำมากินได้อย่างปกติและสุดท้ายมันก็จะไปเกิดการเรียกรับผลประโยชน์ต่างๆที่เราต้องการจะแก้ไขมันเลยเป็นที่มาที่เราออกร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับนี่คือผมว่าเป็นสาระใหญ่ๆครับที่อาจจะ ร่างคอรอมอเนี่ยยังไม่มีนะครับก็คงต้องขอพิจารณาให้พิจารณาว่าในชั้นกรรมาธิการเองเนี่ยอยากให้พิจารณาประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูในการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยก็ต้องบอกว่า หลักการ auto approve เนี่ยไม่ใช่ว่าคอรมอหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะไม่เคยคิดถึงมาก่อนนะครับตอนรับฟังความเห็นรอบแรกเนี่ยก็มีประเด็นนี้นะครับมีคนที่เห็นด้วยเนี่ยถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับหน่วยถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานเขาก็คงบอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้นะครับตามที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับแต่ก็ต้องยืนยันครับว่าโดยส่วนใหญ่หรือถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เห็นด้วยและถ้าผมว่าในมุมภาคเอกชนเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นภาครัฐของเราเนี่ยมีการทบทวนแล้วก็จัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสมไม่ให้ ระยะเวลาการขออนุญาตเนี่ยเป็นอุปสรรคในการประกอบอาชีพประกอบธุรกิจอย่างสุจริตของภาคเอกชนตรงนั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาครับที่ยังต้องคงต้องขอให้ สภาแห่งนี้นะครับรับทั้งสองร่างแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ครม.เองก็ได้ส่งร่างนี้กลับมาเพราะว่าร่างนี้จริงๆแล้วเป็นร่างการเงินที่ทางผมเนี่ยก็รอนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับรับรองมาตั้งแต่ที่ผมยื่นไปตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็คือเป็นเวลาเกือบปีครึ่งนะครับถ้าเอาตั้งแต่ร่างนี้จริงๆมีการรับฟังความเห็นตั้งแต่ชุดที่แล้วเนี่ยผมว่ามันก็เป็นระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ภาคเอกชนเนี่ยเขารอนะครับและอยากให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยผ่านสภาผู้แทนราษฎรโดยเร็วเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับ ประเทศนี้แก้ไขปัญหาการลดการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยดำเนินธุรกิจได้สะดวกขึ้นครับขอบคุณท่านประธานครับ